Recap แซนด์วิชตอน3โมงกันนะคะสำหรับใครที่ยังงงในการเข้าท่าแซนด์วิชนะคะ เมื่อเช้าโบทำคลิปวิธีการเข้าท่าแซนด์วิชและข้อควรระวังในการใช้ท่านี้ไปแล้วนะคะแล้วโบไปโพสต์ไว้หน้าเพจด้วยเนาะแล้วโบก็เอามาลงกลุ่ม private เมื่อเช้าตั้งแต่เช้าแล้วเนาะจากที่โบเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่พี่หนูนักเรียน private อะค่ะที่อยู่ดีๆแล้วเขากลับหน้าเทรดอะ นั่นแหละเหตุการณ์เดียวกันเลยนะคะ เมื่อ3โมงเวลาที่พี่ใช้ท่าเนี่ยพวกพี่ดูด้วยนะคะว่า H4 day พี่ใหญ่เขาทำอะไรอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของ time frame เนาะในระบบแม่ปลานะคะสำคัญมากนะคะวงจรกราฟความสัมพันธ์ของ time frame นะคะรูปแบบของ PA สิ่งที่เราจะต้องจำนี่คือพื้นฐาน basic ที่โบจะพูดตลอดในหน้า Facebook หรือที่พวกพี่ๆมาเรียนกับโบว่าพื้นฐานระบบสำคัญมากพูดครั้งที่108โบก็ยังจะบอกว่าพื้นฐานระบบสำคัญที่สุดถ้าเมื่อไหร่ที่เราพื้นฐานแน่นนะคะเราจะมาเทรดท่า advance นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่กลัวเลยมันจะเทรดง่ายขึ้นนะคะ อ่ะมาแซนด์วิชชุดนี้ บ่าย3โมงตอนแรกมันเป็น PA sell โบบอกเสมอว่าการเก็บบอดี้ของเขาก็คือส่วนหัวกับส่วนกลางใช่ไหมคะถ้าเมื่อไหร่เขาเกินส่วนกลางไปเขาจะกลับหน้าเทรดเป็นอีกหน้าหนึ่งทันทีนะคะ ทุกครั้งโบก็ยังพูดอย่างนี้นะคะ save คลิปนี้เก็บไว้มันเป็นคลิปสั้นๆเข้าใจง่ายนะคะเวลาที่จะใช้ท่านี้นะท่านี้จริงมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะการเข้ามันง่ายมาก แล้วก็ท่าแซนด์วิชเนี่ย ถ้าภาษาสากลเขาเรียก sideway เรียงตัวนะคะจำได้ไหมคะที่โบบอกว่า Sig ที่ออกจาก sideway ไส้จะน้อย Sig ที่เกิดที่กรอบที่ครบรอบ TP ไส้เขาจะยาวนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นใครที่จะฝึกเทรดแค่ท่าแซนด์วิช จำ วิธีนี้ไว้นะคะจำเงื่อนไขนี้ไว้ แล้วก็ save คลิปนี้เก็บไว้เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอีกมันจะมีแบบแซนด์วิช3แท่ง4แท่งไอ้4แท่งน่ะยากกว่านี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โบบอกว่าให้พวกพี่เอาไว้ระวังตัวสมมุติว่าเราเข้าหน้า sell ใช่ไหมแล้วเราโดน SL ไว้อะโบบอกเสมอว่าพี่ๆเผื่อ SL ไว้2รอบนะคะเผื่อ SL ไว้2รอบเราจะให้โอกาสตัวเอง2รอบนะคะสมมุติว่าเอามันเลยเนี่ยมันเลย body ของตัว PA ไปแล้วเนี่ยตัว PA body มันสั้นมากเลยอย่างเงี้ยมันเข้าง่ายนะคะแบบเนี้ยมันเข้าง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเขาเก็บเกินกลางลำตัวเขาจะกลับเป็นหน้าเทรด buy นะเห็นไหมพี่ๆลองกลับไป backtest ดู save คลิปไว้แล้วกลับไป backtest นะคะมันจะได้เกิดภาพจำเนาะแล้วพอเขากลับหน้าเทรดอ่ะถ้าใครแบบเซียนๆอ่ะมือไวๆอ่ะ กดกลับหน้าเทรดแล้วก็ถือไปตั้งแต่กรอบนี้เลยค่ะ70แล้วเราก็บอกเสมอว่าเวลาเทรดเปิด3 time frame พร้อมกันพี่จะเห็นว่า H4 เขาทำอะไรอยู่ นะคะเขามี Sig ค้างอยู่ไหมเขาทำ PA Sig ตัวใหม่เนี่ยเมื่อตอน3โมงมันเป็น Sig buy pad 2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น พอมันเป็น PA เอ้ยเป็น sideway สามแท่งอย่างเงี้ย แซนด์วิชสามแท่งอย่างเงี้ย มันก็คือ sideway ใช่ไหมคะ Sig by pad สองถ้าไม่ได้มองเป็นแซนด์วิชนะ Sig by pad สองตามระบบแม่เนาะ เวลาที่ออกจาก sideway เหมือนเดิมค่ะ Sig มันไส้มันจะน้อยเห็นไหมเขาไม่ทำไส้เลยเขาจะไม่เก็บไส้เลยนะคะ แล้วเขาจะไปเลย เนี่ย แล้ว Sig ที่ออกจาก sideway เก็บไส้น้อยแล้วเวลาพุ่งกับพุ่งแรงด้วย พี่ๆลองกลับไป backtest ดู Sig ที่ออกจาก sideway กับ Sig ที่เกิดที่กรอบที่ครบรอบ TP แล้วลองจดสถิติ Sig พวกนี้ดูนะคะ แล้วพี่ๆจะได้เกิดเป็นภาพจำแล้วรอบหน้าเวลาที่พี่เข้ามาพี่จะได้ไม่กลัวนะคะ เราก็สมมุติว่าบางทีเราเข้าเร็วเกินไปแล้วเราโดน SL รอบนึงอ่ะเราเผื่อ SL ไว้2รอบเลย เพราะ RR มัน RR ถ้าถือตาม Sig H4 อ่ะมัน1ต่อ2หรือว่า1ต่อ1อยู่แล้วนะคะ ยังไงมันก็ cover เนาะอันนี้คือวิธีใช้นะคะในการแบบเทรดแซนด์วิช3แท่งแบบนี้นะ มันเป็นแบบเดียวกันกับคลิปเมื่อเช้าที่โบลงเลยท่าเดียวกับตอนที่เมื่อคืนตอน2 ทุ่มที่พี่หนูอยู่กับโบอะนะคะ ลองกลับไป backtest กันดู